ใส่น้ำมันพืชแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ใส่กุ้งจ้า ข้าวผัดกุ้ง วันนี้เราจะทำข้าวผัดกุ้ง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ ใส่ข้าวลงไปเลยจ้า ซอสวิเศษ อันนิดหน่อย พริกไทยลงไป นี่ เสร็จแล้ว ใส่หอมจ้า เรียบร้อย ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้ง ใครทำกินเอง ใครไปซื้อเขากินแล้วได้เยอะแบบนี้มั่ง บอกมาเลยจ้า อันนี้ทำกินเอง มันจะได้เยอะขนาดนี้เลยจ้า ยำ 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 อร่อย อร่อยจ้า